เรื่องไอ้ในวัยที่เราเป็นเด็กที่เรายังไม่ไปไกลจากไอ้เรายึดมั่นถือมั่นเราก็ต้องว่าตัวเราสำคัญหน่อยๆเหมือนกันนะถ้าเราไม่ถือว่าตัวเราสำคัญเลยนี่
อ๋อมันมันไม่มีหลักอย่างนี้ ถ้าเรายังไม่รู้อะไรเรายังอยู่ในวิสัยความยึดมั่นถือมั่นก็ต้องอบรมสั่งสอนแวดล้อมให้ยึดมั่นในทางที่ที่ดี
ไม่ดี
ที่ถูกที่ดี ไอ้ที่ว่าเรามีความสำคัญนั่นนะก็ต้องความดีเป็นหลัก เขาก็จะมีความสำคัญในทางชั่วขึ้นมาก็ได้ เช่นอันธพาลเกเรนี่มันก็มาสำคัญเหมือนกันนะไอ้หัวไม้หัวขโมยหัวไอ้ อันธพาลนี่มันก็มีต้องการความสำคัญทั้งนั้นเลย มันไม่ต้องการอื่นละ
ใช่ต้องการความสำคัญ
ความสำคัญก็ไม่ต้องการเงินเดี๋ยวซ้ำไป เขาต้องการจะจะเด่นเท่านั้นนะ
เลี้ยงเงินก็ยังได้ความหมาย
แต่ นั่นก็ยังได้ เพราะฉะนั้นจะต้อง มีหลักลงไปว่าต้องเป็นความสำคัญในความถูกต้อง ในทางที่ถูกต้อง จึงให้ยึดมั่นถือมั่นฝ่ายดีไว้ก่อน ให้สลัดฝ่ายกิเลสฝ่ายชั่วฝ่ายตามใจกิเลสไปเสีย ยึดมั่นถือมั่นฝ่ายดีไว้ก่อนเพื่อจะก้าวไปจนถึงยอด คือเหนือค่า เหนือดีเหนือชั่ว เออเออเราเป็นคนเก่งเรายึดมั่นในความเก่งของเรานะมันก็แบกอะไรไว้ใช่ไหม <laughs> ยังไม่พ้นทุกข์ พระพุทธเจ้าเป็นจอมเป็นยอดเป็นหมดท่านไม่ได้นึกว่าเราเป็นคนเก่ง <laughs> ท่านไม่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 รู้สึกว่ามีตัวเรา ท่านก็ไม่มีความรู้สึกว่าเราเป็นคนเก่ง <coughs> นี่ถ้าว่า เรายังอยากจะเป็นคนเก่งคือเราจะแบกความเก่งแบกความดีอะไรไว้ มันก็ได้เหมือนกันในชั้นแรก เป็นเพียงเครื่องมือสำหรับที่จะไปให้ถึงปลายทาง เราจะมีความสำคัญในทางทำความถูกต้อง ฉันจะเป็นผู้สำคัญคนเก่งในการที่ทำความถูกต้อง ไม่ใช่เพื่อจะสไตร์ <laughs> บิดามารดาครูบาอาจารย์